สวัสดีครับ พบกับผม Ariel เอส วันนี้เอสก็มาอยู่ในเกม Langrisser Mobile นะครับ ในส่วนหัวข้อวันนี้ เอสก็เพิ่งทราบข่าวมาว่าวันนี้มีการอัปเดต patch ใหม่ ซึ่งมีการแจกฮีโร่ เอส อาร์ ฟรีนะครับ ซึ่งฮีโร่ตัวนี้เขาบอกเลยว่าไม่ธรรมดามาก อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่าทำไมถึงไม่ธรรมดา ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะเข้าไปที่ Secret Realm กันเลยดีกว่า ในส่วนหัวข้อที่จะเข้าไปก็คือนี่อีเวนต์นี้ Glorious Annals of Lodoss นะครับ ก่อนหน้านั้นตอนที่เอสอัดวิดีโอกาชาต้องขออภัยเลยที่อ่านว่า Lodoss ยังไงก็ขอกราบขอโทษอย่างใจจริงเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะมาอยู่ในเรื่องของฮีโร่จาก Lodoss War นะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเอก็จะเข้าไปตรงนี้นะ คือเอก็มีการเล่นพล็อตแต่ละเรื่องมาแล้ว แต่วันนี้เอจะมานี่พอยดีกว่า วันนี้เอตั้งใจว่าจะมาเอาปานนะครับ ซึ่งอยากรู้ใช่ไหมว่าปานเนี่ยเป็นฮีโร่ฝั่งอะไร เป็นฝั่งโคทา Origin แล้วก็ Time จริงๆ คุณอาจจะมองว่าเฮนฮีโร่ เอส อาร์ ที่จริงๆไม่ต้องปั้น แต่สำหรับ S เมื่ออยู่เมื่อเป็นสังกัดโคทา ยังไงก็ต้องปั้นครับ เพื่อความจริงใจ ก่อนอื่นเลยเอก็จะมานี้ปึ๊บ อย่างไรก็ต้องหาแขกรับเชิญมาสักหนึ่งคนพออยากเล่นหนึ่งคนพอโอเค ก่อนอื่นนี้ก็จะเล่นประมาณนี้ เลเชล ก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้ นี่เรียนาก็แอคเกนไป ก็แมทธิวคอยสปรินต์ หลักการเล่นก็ take it easy มากๆนะครับ go go go
みんなの足。
行くぞ。
ก่อนอื่นเลยก็ทำการสปรินต์
正確に。
みんなの足手まといにはならないわ。
ว่าไม่ติดเกลเลย ต่อไปเราก็ทำการรูนิกวอย ช่วงนี้เวลสามห้าไม่มีอะไรมาก อันนี้เอสจะมารีวิวแค่เรื่องการเอาปานฟรีจากอีเวนต์นี้เฉยๆนะปึ๊บ
人、
ก็แอคเกนด้วย
思考、そして。
เดียนา
行くぞ。
เอก็จะทำการเทคร่างแยกลงไป
そこだ。
行くぞ。
แล้วจากนั้นก็ทอดแตนหมู่
正確に。
เรียบร้อยครับ เป็นอันว่าจบ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เอสเล่นอีเวนต์เก็บแต้ม ก็ไม่ได้รีวิวอะไรเยอะ ส่วนใหญ่จะมาเน้นรีวิวเรื่องปลาเฉยๆ อันนี้ก็ขอ cancel นะ โอเค และแล้วเอก็จะมาเจอปานในโหมดของฮีโร่นี้ ซึ่งขอก่อน ก็ต้องบอกก่อนว่านี่ฟิลเตอร์อยู่นี้ โพชาปึ๊บ นี่อยู่หน้านี้เลย นี่ก่อนก็ต้องแคปก่อนนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราก็จะมาเรียกเขากันเลยดีกว่า โดยการจ่าย หนึ่งพัน โก เราก็จะได้ปานมาฟรีๆเลย มา อ้ายหล่อมาก แหมเก็บอาการนิดนึงค่ะคุณ นี่ อ่าไม่ต้องตกใจ เพราะว่าปานก็อยู่ในฟิลเตอร์โพทาเหมือนกันนะฮะ นี่แหละอย่างที่เอเคยเฉลย และที่ตกใจมากกว่านั้นก็คือ นี่ คุณรู้หรือเปล่าว่าทาเคชิคุซาโอะเป็นใครเอ่ย ติ๊กตอก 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 เขาก็คือนักพากย์คนดังที่เคยพากย์ Elwin ใน Langrisser สอง ในช่วงที่เป็น Dramatic Edition โอ้ยเอจำได้เลยแบบว่าตอนเขาพากย์ Elwin คนนี้ Elwin เขาแบบหล่อมากแบบเสียงเขาแบบหล่อได้ใจเลย จนจนบางครั้งก็แบบโอ้โหพอมาเปลี่ยนเป็นโฮชิโซอิจิโร่นี่แบบโหเสียงใกล้เคียงมากเลยแก บอกเลย อันนี้จะลองฟังเสียงเขาดู
騎士たる者、危険を前にひるんだりはしない。自由戦士になって戦火に苦しむ人たちを助け、平和を取り戻してやりたいんだ。
เออใช่เสียงคล้ายมาก
俺の夢が
แนะนำว่าไปลองดู Langrisser
一日でも早く叶うよう祈ってくれよな。
ซีรีส์หนึ่งและสองแบบ Dramatic Edition อ่ะ แล้วลองไปฟังเสียง Elwin เวลาพูดเหมือนมาก จริงๆ อ่ะ ก่อนอื่นเลยก็จะมารีวิวปานก่อน ปานหลักๆเนี่ย ตอนเป็นสองดาวเนี่ย หลังจากที่โดน damage จะได้รับ Rapid Advance ก็คือจะได้รับ Attack Skill หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และได้รับช่องเดินหนึ่งช่องระยะเวลาสอง turn สามารถ stack ได้สองครั้ง ถ้า ถ้า ถ้าปาน่ะมี buff ที่เป็นเพิ่มการเพิ่มช่องเดิน damage จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าโจทย์อ่ะต้องการบังคับว่าให้ปาน่ะเล่นไปในทางสาย Enchant Breeze เท่านั้นนะครับ แต่การใส่ Apex Boost มันไม่ได้ มัน มันไม่ถือว่าเป็นการ buff มันเหมือนเราว่าเราใส่ไปแล้ว มันเดินสี่ช่องมันก็ไม่ถือว่ามันเป็นการ buff เราจะต้อง buff จาก Sprint Accelerate Age ของ Didlit ที่เป็น Passive แล้วก็ Talent ของเลทิเซียก็ถือว่านับเหมือนกัน โอเค ก็จะมีประมาณนี้ นี่ก็ดูตอนนี้เอก็มีโฮทาทั้งสิ้น สิบหก ตัวแล้วนะฮะ แต่คุณอย่าลืมอะไรไป ปานเนี่ยไม่เหมือนฮีโร่ตัวอื่นที่เคยเจอ ถ้าใครไปดู spoil ของปานของผู้เล่นจีนจะรู้ว่าปานตอน หก ดาวสามารถเป็นฮีโร่ เอส เอส อาร์ ได้เหมือนกับแมทธิว ถึงหลักฐานนี้จะพิสูจน์ไม่ได้ แต่เดี๋ยวในตอนหลังเอสจะเอาหลักฐานมาให้ดูกันในตอนต่อไปนะครับผม อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นนี่เราก็จะมาดูนี้ skill คือ Blade of Freedom ซึ่งเป็น skill เฉพาะของปานซึ่งเป็นตัวแรก หลักๆก็คือตีหนึ่งตีทำ damage ได้ หนึ่งจุดสี่ เท่าก่อนต่อสู้จะสามารถระงับการใช้ passive skill ของเป้าหมายที่เราตีได้ มันเหมือนท่า Frontal Assault แต่ว่าเราสามารถลบ buff ได้ มันก็เหมือนกับว่าเราไล่ Forget เพื่อห้ามใช้ passive skill อะไร เหมือนไล่เวท เอ โอ อี Forget แต่จริงๆ ถ้านึกอะมันเป็น Frontal Assault อีกรูปแบบหนึ่งที่มันเบาเฉยๆ นั่นแหละ มันเป็นท่าตั้งต้น มีหนักสองคอร์ส แล้วก็คลาสที่นิยมน่ะเหรอฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ คลาสที่ปานิยมก็หลักๆอ่ะ สายดาบก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีพันเชกกับ Iron Wall แล้วก็มีท่ารอ ส่วนสายม้านี่จะมีท่านี่ passive ที่ เออไม่ใช่ เป็น active ที่แบบว่านี่ จะทำให้เนี่ยฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือด ฟื้นฟูเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี แล้วก็จะทำให้เราได้ buff เนี่ย Glory of Faithful ซึ่งทุกหนึ่งบอสที่ขยับก่อน battle เนี่ยจะได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถึงออก คือได้ all stat ห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้น เอช พี สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเดิน ห้า ช่องอ่ะ จะได้ ยี่สิบห้า นานหนึ่ง turn คือหลังจากที่ใช้ก็คือจะแอคเกตตัวเองได้ ซึ่งในการเคลื่อนที่ครั้งต่อไปจะเท่ากับระยะทางที่เรายังไม่ได้เดินไปในก่อนหน้านี้ สมมุติว่าปาน่ะมีระยะทาง ห้า ช่อง แต่ใน turn แรกก่อนที่เราจะใช้ Glory of Faithful เราไม่ได้สั่งปานเดินเลย ใน turn ต่อไปปานก็จะเดินได้ ห้า ช่อง แต่ว่าผมให้ปานเดินไปสามช่องแล้วกดบั skill นี้ แปลว่าปานจะเหลือช่องเดินอีกสองช่องนะฮะ แต่ถ้าให้ปานเดินหมดแล้วกดอันนี้ ก็ถือว่าปานไม่มีช่องเดินแล้วนะ ก็คือหมดเลย แต่ว่ามัน stack กับ Beast ไหม เอคิดว่า ก็ต้องมาลองดูกันก่อน เพราะเอก็ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ นะ แล้วก็จะมีแค่นี้ ถ้าแรมกับเล้า ซึ่งตอนนี้เราก็จะมี unit โคทาสายเตะสองช่องไปอีกหนึ่งตัว ซึ่งตอนนี้มีอยู่สามตัวที่ที่สามารถทำการเตะอีกฝ่ายได้ก็มี แลนดิโอส ซากุระ และก็ ปานนะฮะ ก็แล้วแต่มันไรแล้วแต่เราจะใช้เล้าก็แค่เหมือนเตะให้ขาหัก แต่ อันนี้แรมแรม แรมคือเตะให้ขาหักกับห้ามการ์ดแต่เล้าคือเตะให้ stun แล้วพอถูก stun ก็การ์ดไม่ได้ ก็คือขยับไม่ได้ แต่แรมยังขยับได้ โดยเวลาคุณกดหกคอร์สเนี่ย หลักๆอ่ะ เราก็จะเอา Glory of Faithful แล้วก็ไอ ท่ารอ และสุดท้ายก็คือท่าหลักอย่างนี้ Blade of Freedom ลงไปด้วย ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ นะฮะ ส่วนทหารที่เราใช้นี่ เราก็จะเห็นอยู่มีหลากหลาย ถ้าเราเล่นดาบเราจะเล่น Berserker หรือ Highland Warrior ก็ได้ แต่ตัวเอสอะฝึก Highland Warrior มา ก็เลยคิดว่า Highland Warrior ก็ดี ส่วนทหารก็เลือกได้เลยว่าจะเอา Steel Wing หรือจะเอา Dragoon แต่ลงบินของเอสอะฝึกบินมามาก เอสก็จะแนะนำว่าใช้ Steel Wing ดีกว่า นะครับ โอเค และส่วน Equipment เอแนะนำว่า เดี๋ยวจะอธิบายในทีหลัง เพราะว่าเอก็ยังไม่ได้ทำของปานอย่างสุดความสามารถเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทั้งหมดเอก็จะทำการนี้ Quick Level Up ไปเลย ก็จะมีประมาณนี้ ส่วน Awaken ก็ยังไม่มีอัปเดตก็แค่ช่องสองช่องหนึ่งอยู่ดี ก็ ส่วนเราก็จะไปดูหน้าตาก่อนก็ได้ ดูไปพลางๆ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นนะฮะ นี่ก็เลยแบบจะมีปานเจอดิสลิด โหทหารคุณหมอเกลียดมากเลย ทหารคุณหมอนี่แบบ มาในนี่ด้วยไง สะท้อน damage เมื่อเนี่ย เมื่อเจอกายภาพ แล้วมีเพลโรเทรส แล้วก็หัวอาชาลัมอ่ะทั้งหมดก็มีแค่นี้ แค่สลับตำแหน่งกันเฉยๆ โอเค เพราะว่าฮีโร่จากโรดอสมันน้อยมาก แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่นั้นแหละ โอเค โอเค ก็เท่ากับว่าโจทย์วันนี้ของปานก็น่าจะยากขึ้น แต่ถามว่า ปานควรอยู่สายไหนดีสุด แนะนำว่าให้อยู่สายม้า สายม้าจะดีที่สุด ในความคิดของเอสนะครับ แต่ถ้าอยู่สายดาบก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ Elwin เอมันไปหอกแล้ว ก็คือว่าจะให้ไปดาบก็ไม่เลว หรือปกติจะเล่นซากุระเป็นเมนก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าอยากจะให้เล่นแบบแฮชแท็กสูงสุดก็แนะนำว่าให้เล่นสายม้านะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นการจบรีวิวนะครับ สำหรับวันนี้เอสก็ต้องขอทำการจบรีวิวปานเพียงคร่าวๆนี้ไปก่อน ถ้าเกิดว่าเอสมีอะไรอยากจะอัปเดตเกี่ยวกับตัวปานเอสก็จะพยายามมาเล่าแล้วก็โม้ต่อๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ